สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับ วันนี้ก็เข้าสวนอีกแล้วนะครับ ฝนตกตลอดนะครับ พี่ชาย มันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับพี่ชายเปิดดูในคลิปเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ทำคลิปเกี่ยวกับ การเอาตะปูมาตอกที่ต้นมะละกอนะครับ เพราะปกติ ต้นมะละกอของพี่ชายเนี่ยมันมันจะเป็นพันธุ์ดีอยู่แล้วนะครับพี่ชายก็เลยใช้วิธีการตอนตอนแล้วตอนอีกตอนแล้วตอนอีกนะครับจากต้นเดียวซึ่งเป็นพันธุ์ดีพันธุ์ดกหวานเนี่ยนะครับมันออกมาเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ว่าบังเอิญว่านี่มันมีเมล็ดซึ่งซึ่งมัน เอามาโยนโยนทิ้งทิ้งเอาไว้นะครับ ปรากฏว่า มันไม่ออก ผล มันออกแต่ดอกนะครับ อ่า พี่ชายก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันมันออกมาเป็นผลเล็กๆแล้วมันก็ร่วงเล็กๆแล้วมันก็ร่วงนะครับ ทีนี้ โบราณพูดเอาไว้ว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เคยได้ยินนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะครับแต่ว่ามัน เราเคยเรียนน่ะเรียนเรียนสมัยเด็กๆนะครับมันมีคำว่าซ.ต.พ. ซ.ต.พ.นี่คือซึ่งต้องพิสูจน์นะครับ ทีนี้คนแบบพี่ชายเนี่ยนะครับ ไม่เชื่อจนกว่าจะพิสูจน์ว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นไหมนะครับตั้งแต่พี่ชายทำคลิปมาเห็นไหมครับพี่ชายจะทำให้เห็นเลยว่าทำ อย่างไร ผลออกมาอย่างไร เป็นไปตามนั้นไหม นะครับ คราวนี้ก็เช่นกันนะครับพี่ชายก็จะให้ดูนะครับว่าเนี่ยมะละกอมันงอกออกมาเองจากเมล็ดออกมานะครับแต่ว่ามันมันมันไม่ออก เป็นผลมันออกแต่ดอกนะครับเดี๋ยวพี่ชายจะมาลองเอาตะปูตอกดูสิครับว่าเมื่อเอาตะปูตอกอย่างที่เพื่อนๆทำกันน่ะผลจะออกมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยนะครับต้นนี้นะครับ มันก็ ออกดอกอย่างนี้นะครับมันก็ออกดอกแล้วก็เป็นผลเล็กๆนะครับผลเล็กๆอ่าสักเท่านิ้วก้อยนะครับแล้วมันก็ร่วงร่วงหมดนะครับตั้งตั้งแต่ออกบอกมาเป็นเป็นสองเดือนแล้วครับ นี่นะครับ นะครับ มันร่วงหมดนะครับ เอาละเดี๋ยวพี่ชายจะทำการตอกตะปูนะครับดูกันนะครับ เอานะครับเอาตะปูตอกนะครับนี่นี่ดูนะครับตอกตะปูเลยนะครับ ตะปูสามนิ้วเลยนะครับตอกลงไป เอาละมันจะไปทะลุฝั่งนู้นก็ช่างมันนะครับอ่ะตอกอย่างนี้นะครับ ตอก เอาตอก อ่า เห็นไหมครับ เอาตอก อ่ะ ตอกทะแยงไปทะแยงมานะครับ สามตัวนะครับ อ่ะอ่ะอ่ะ ดูนะครับ ครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยว ไม่มีเลยนะครับร่วงหมดนะครับนี่ ยิ่งช่วงนี้ฝนตกนะครับร่วงหมดเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวเจอกันเจอกัน อ่ะลงมาดู มาดูนี่ แตกต้นเล็กออกมาแล้วนะครับแต่ว่าต้นแม่ยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวดู เอาละ ก้มจนเหนื่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวมา มาดูกันนะครับ ดูใกล้ๆกันนะครับอันนี้พี่ชายตอก อ่า ดูกันให้ชัดๆนะครับ ครับพี่ชายจะเก็บไว้หนึ่งต้นนะครับ เพื่อเทียบกันดูนะครับอ่า ต้นนี้ก็ ออกดอกแล้วเหมือนกันนะครับต้นนี้ก็ออกดอกแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกดอกแล้วนะครับ เก็บไว้หนึ่งต้นนะครับด้านล่างเป็น ใบยี่หร่านะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับ ต้นนี้พี่ชายจะไม่ตอกนะครับอันนี้ก็สูงทั่วหัวแล้วนะครับเก็บไว้ดูนะครับ เปรียบเทียบ ครับ หลังจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับ ครบหนึ่งเดือนนิดๆนะครับ ประมาณสามสิบห้าวันนะครับนี่รอยตะปูนะครับฝังลึกลงไปแล้วนะครับ ฝังลึกลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวดู ดูรอบๆด้านนะครับอ่าพี่ชายจะให้ดูอ่า นี่ เอาอันนี้ฝังจมไปแล้ว เดี๋ยวดูนะครับอ่านี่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 รอยรอยนะครับ รอยอันนี้นะครับตะปูนะครับ อ่ะที่เห็น เลยนะครับนี่ร่วงนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ผลมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับนี่ อ่า ครับ ออกผลครับออกผลแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ออกผล นะครับ แต่ว่าไม่ออกผลทุกด้านนะครับ ให้ดู อ่า ไม่ออกผลนะครับ ฝั่งนี้นะครับผลเลยนะครับ ไม่ไม่มีผลให้เห็นเลยนะครับนะ จากจุดนี้ไปนะครับจากจุดนี้ไป ไม่มีผลเลยนะครับโตแต่ตรงนี้ สามสี่ลูกตรงนี้นะครับ สามสี่ลูกตรงนี้เองนะครับ เนี่ยครับที่เป็นผลอยู่นะครับ ห้าลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าครับ นอกนั้นแล้วก็เป็นมาแล้วก็ ร่วง ร่วงหมดนะครับ ร่วงหมดอ่าเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันดีกว่านะครับ ครับต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ตอกตะปูนะครับ หนึ่งสอง เห็นไหมครับนี่นี่ นี่หัวตะปูนะครับ นี่ฮะนี่ปลายแหลมมันนะครับ หัวตะปู อ่าอันนี้ก็หัวตะปูนะครับ แต่ปรากฏว่าไม่มีเลยนะครับนี่ เดือนกว่าแล้วนะครับเดือนกว่าแล้วนะครับเป็นดอกแล้วก็ร่วงเป็นดอกแล้วก็ร่วงนะครับ เป็นดอกเสร็จแล้วก็ร่วงอ่า นี่นะครับเริ่มเป็นดอกใหม่แล้วครับอ่า อ่าเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกัน ครับต้นนี้ก็ที่อยู่ใกล้ต้นมะนาวนะครับ อยู่ข้างต้นมะนาวเนี่ยนะครับ อ่านี่ตอกตะปูนะครับเห็นไหมครับเห็นรอยตะปูไหมอ่าทั้งทั้งสามด้านนะครับ ทั้งสามด้านเดี๋ยววนไปดู นี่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 อันนี้ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนะครับนะนะครับ สาม นะครับ อ่าทีนี้มาดูกันว่าผลมันเป็นอย่างไรนะครับ อ่าอันนี้ปลูกต้นกล้วยติดอยู่ด้วยอ่ะนี่นะครับ มะนาวก็เจริญงอกงามดีนะครับถือว่าดินก็ใช้ได้นะครับ อ่าแต่ว่า จะด้วนนะครับ นี่ขึ้นไปเนี่ย นะครับ ไม่มีเลย ดอกมาร่วงดอกมาร่วงใบร่วงนะครับ อ่า <laughs> คราวนี้มาดูต้นที่ที่พี่ชายบอกว่าเว้นเอาไว้ดูว่าถ้าเราไม่ตอกตะปูมันจะดีกว่าไหมใช่ไหมทดลองคือ คือให้ เปรียบเทียบนะครับ ที่อยู่ กระด้านล่างมี ต้น ใบยี่หร่านะครับใบยี่หร่าก็ร่วงโรยไปแห้งไปนะครับเพราะว่า ฝนมันก็หยุดตกแล้วนะครับ ส่วน นี่มะละกอ <laughs> เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับ ออกดอกแล้วก็ร่วงออกดอกแล้วก็ร่วงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่ชายก็ฟันธงเลยนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับขอโทษด้วยสำหรับคนที่ทำคลิปนี้นะครับพี่ชายไม่ได้ ไป ไปบูลลี่ไปอะไรนะเขานะครับหรือว่าไปอะไรเขานะครับแต่ว่าพี่ชายพิสูจน์ให้เห็นว่า อ่าการเติบโตของมะละกอนะครับหนึ่งมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ไหนที่ลูกดกออกอะไรดีมันก็ดีนะครับสองเวลามันโตขึ้นมานะครับมันจะเป็นเพศไหนอ่าจะเป็นนะครับถ้าเป็นเพศผู้ก็ไม่มีลูกนะครับเป็นเพศเมียก็เป็นนิดหน่อยต้องเป็นกระเทยนะครับมันถึงจะให้ผลดีไม่ใช่เป็นกระเทยแล้วจะมามาเอาตะปูตะปูมาตอกแล้วมันจะให้ผลนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เอาแล้วนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่อก็อ่า ตามใจนะครับพี่ชายเราทดลองให้ดูแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากวิพากษ์วิจารณ์ก็เชิญนะครับไม่ว่ากันนะครับเป็นสิทธิของทุกคนนะครับที่ว่าจะทำได้นะครับ โอเคนะครับพี่ชายต้องขออนุญาตลานะครับถ้าหากว่าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์แชร์ก็กดติดตามเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย